วันพุธที่ 31 กรกฎาคม 2567 เชิญชมการจุดบั้งไฟที่บ้านโนนกอก ตำบลสาธาตุ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี รายการบั้งไฟ จันดีเบิกฟ้า ท้าวผาแดง ส.ไพศาล สิริพร เทพสมพร อ.เฉลิมพล ส.แท็กเตอร์ เจ๊นงไก่สด หนุ่มรถพ่วง ส.ราชวงศ์ ซุปเปอร์เฮง 88 ชินวัตรเบิกฟ้า เพชรแสนแก้วบวกเจ๊คม หวดทอง อิสระสาธุ ก้าวโพธิ์ทอง บุญผลา เทพทองพูน ฟิวเจริญ บอลทอง กะทิลอยฟ้า แกแด 1 แกแด 2 นครเสาสูง นายกบวกภูตะวัน ดาวดวงใหม่ ตุลาการโดยแกแดเมืองมหา กะทิลอยฟ้า สิมงคลราศี ลอดลำชี